แม่กับมานำดิ
ให้เป็นตัว
มันหลุดเลยบ่
นะครับ
โอ้
แม่ก็บ่ได้มาซ้อมมึงจะเทีย
น้องยูนะคะ น้องยูไม่เคยเห็นงูพี่เหมย
ว่าบ่เคยเห็นงูตัวเป็นๆจังซี่
ว่ามันอีหลาสิย่านแต่มานางสอ
มานั่งซ่อมมานั่งถามพี่เหมยอยู่นี่ล่ะค่ะว่าเลี้ยงจังไหน
เดี๋ยวเพิ่นส่งมาให้ลูกเดี๋ยวเพิ่นส่งมาให้ใส่กล่องมาให้
โอ้ ยเป็นยัง
มันเป็นหยังขาพะนะ
เพิ่นส่งใส่กล่องมาน้องแม่เปิดฟึบฉุก
สิการซื้อไปนะ ยูกิเห็นแล้วแบบว่า
นอนน้ำบ่เหมย เอานอนน้ำเลยบ่
นอนตั้งแต่นอนนะ
เพราะว่าแม่เห็นใน TikTok แม่เขาจะเอานอนน้ำเลยแม่ เอาอีหลีเด้อเขาจะเอานอนน้ำเลย
ตัวใหญ่ดอกมันนอน
ลูกพี่เหมยนะคะ ลูกพี่เหมยเพิ่นเอาลูกเพิ่นมานำชื่ออะไรครับพี่เหมย
น้องฟิลล่าค่ะแม่
น้องฟิลล่า เขาก็สิมีความน่ารักในตัวของเขาน่ะเนาะ
แต่ว่าลายน้องมันตาย้านแน่เนาะค่ะ ปกตินี่อันที่เห็นในสารคดีนี่ลายตาย้านกว่านี้
อันนี้งามติ
จ้า
โอ้แม่เคยเห็นแต่เขาเห็นเป็นของปลอมเห็นลายแบบนี้เลย
แม่นค่ะ
มันก็มีสีชมพูมีสีชมพูมีสีเขียว
โอ้ งูบ่ค่ะ
อีหลาบ่เคยเห็นสะอ
ว้าอย่าเรียกเขากระเป๋า
เข้าไปอยู่ในกระเป๋าพี่ยูกิหรือเปล่า
เออ
แล้วมันมีฟันไหม
มี
ตอนเย็นเลยซื้อ
กัดมันมีเลือดออก
แรกพอกันครับพี่น้องติดตามในไลฟ์คุณจะได้มา
ดีดวแล้วมันก็เอาก็บ่ออกตะกร้าใส่
ว่า
กระเป๋า
คงจะถึงใจ
เอาเข้าไปไว้ในกระเป๋าน้องยูเลย
แต่ว่าหัวน้องน้อยหน่อยค่ะ
เอาเข้าไปในกระเป๋ายูกิเลย
ครับผมเดี๋ยว ช่วงนี้เข้าสิบวิสิบสกอนครับเข้าทาง
ตาหักอยู่ในหัวแม่
เบิ่งไปเบิ่งมาก็น่าฮักอยู่เฮาบ่เคยเลี้ยงซื่อๆดอก
เห็นใช่แล้วนี่หนูย่านตกใจแต่พอนางซ่อมไปซ่อมมาน้องก็ตาหักอยู่เลย
เฮาบ่เคยเลี้ยงเฮาก็เลยบ่คุ้นเคยกับเขา
จ้า
คันเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็สิคือฮักคือเลี้ยงหมานี่ล่ะ
ไปหาไอ้นกเลยแกงเราไปหาแล้วเลย
เออ เอาไปใส่หัวหน้านกเลย
ไปแกงเรา
โอเค
เราแกงโคตรดี
ไอ้บริจาค1 บาทไอ้ได้ออกมาแล้วไอ้ได้ต่อ
ไปแล้วไปแล้ว
น้องยูวันนี้กินข้าวหรือยังลูก
กินแล้วค่ะกินเขาวไข่ดาวจ้า
นอนอิ่มไป
นอนอิ่มจ้านอนแต่เว้น
เอาตอนนี้
ขายของแล้วค่ะแม่
เมื่อวานเพิ่นนอนไปอิ่มสะลืมสะลือ
ไปเลย
เออที่แรกไอ้บอกกล้า
เอาไปใส่พี่นกเลย
น้ำอยู่ไอ้เลยเปิด
ครับ111เนี่ยว่าไหน
เลขสิออกตัวใด
โอ้มาแล้วใส่แฟนคลับใจเกินร้อย
ไม่ไฟเลขออกตัวใด
ขอเลขบัญชีแน่บอตั้มบอตั้มมีคนขอเลข
พี่เอกคือว่าเน้น7เน้น8ว่าซั่นนะ
คนขอเลขบัญชี
แม่คือบ่ฝันบ่งวดนี้เพิ่นต้องขอต้นค่อยหนึ่งงวดก่อนเพิ่นถือบักหลาย
เป็นตกแห้งลง
เพิ่นถือจนเพิ่นได้ซื้อหมูมาเลี้ยง
ตัวใดมาแม่
งูมันมีขา
ก็กลุ่มทหารตั้งทางต้องฟังเพจนี้ได้เลยนะครับ